เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ท่านผู้ชมคะกับหลักฐานข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะคะที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นได้มีการหยิบยกนะคะมานำเสนอตามกรอบเวลาอันจำกัดอยู่นี้นะคะก็คงพอที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าชุดความคิดนะคะในเรื่องล้มเจ้านั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะแต่ว่าเป็นเจตนานะคะของกลุ่มขบวนการที่แฝงตัวอยู่ในหมู่คนเสื้อแดงมาตั้งแต่ต้น ในขณะที่การตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อไทยของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ละค่ะถึงความทับซ้อนที่ดำรงอยู่กับเป้าหมายในการทำการเมืองสองขาโดยที่ไม่แยกแยะที่ต่ำและก็ที่สูงค่ะ
ผมได้เตือน ผมได้บอกผมได้พูดผมได้สัมผัสกับทุกคน ผมถึงบอกว่าผมเชื่อในจิตใจของคนพวกนั้นว่าไม่มีเป็นแต่เพียงว่า เผลอไปบ้าง สภาพแวดล้อมส่งเสริมไปบ้างอะไรไปบ้าง ไม่มีการปฏิบัติไม่มีการแก้ไขเนี่ย พยายามบอกพยายามช่วยก็ไม่มีผมเกรงเหลือเกินว่า ถ้าไม่มีใครทำอะไรแล้ว สภาพของเสื้อแดงหรือแนวทางเสื้อแดงที่ควรจะเป็นไปมันจะไม่เป็นอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องตัดสินใจทำ และนั่นคือการลาออกของผม
การตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยของพลเอกชวลิตยงใจยุทธอย่างกระทันหันเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2554 ได้สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับประชาชนพอสมควรเพราะเป็นที่รับรู้ว่าพลเอกชวลิตนั้นได้ตัดสินใจเข้าร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยเพราะต้องการเข้าไปร่วมแก้ไขปัญหาของประเทศตามแนวทางสันติวิธีโดยไม่ให้มีการละเมิดสถาบันเบื้องสูงดังนั้นการที่พลเอกชวลิตตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อไทยก็ย่อมแสดงให้เห็นในระดับสำคัญยิ่งถึงสภาวะการกระทบกระทั่งต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้พลเอกชวลิตต้องเลือกแสดงความจงรักภักดีในราชบัลลังก์ด้วยการลาออกจากพรรคเพื่อไทยขณะเดียวกันจากการตรวจสอบของสำนักข่าวทีนิวส์ก็พบว่าแม้พลเอกชวลิตจะเลือกแสดงความจงรักภักดีในราชบัลลังก์ด้วยการลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตาม แต่ก็ปรากฏว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางคนกลับไม่ได้เกิดความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันกับพลเอกชวลิตแต่ยังคงแสดงพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงอย่างไม่จบไม่สิ้น
ในเทพไทยออกมาพูดว่าป้ายอย่างนี้ไม่เหมาะสม ไม่สุภาพครับ ใครที่เป็นเจ้าของป้ายคราวหน้าจะมาติดใหม่นะครับใช้คำว่าผมไม่รู้ผม แทนครับ
ผมก็รู้เหมือนท่านนะแต่ไม่กล้าพูด อันแรก ฟังวิทยุชูพงษ์เลย ชูพงษ์ถี่ถ้วนนะ ฟังสามอย่างเนี่ยสามฟังนั่นเรียบร้อยเลยครับ สามฟังเรียบร้อยเลย รู้หมด
และในช่วงปี 2554 นะคะที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นได้พยายามพิสูจน์ความเคลื่อนไหวภายใต้ความสัมพันธ์ระหว่างขบวนการล้มเจ้ากับแดงนปช.มาโดยตลอดก็ปรากฏว่ากลับเป็นนายชูพงษ์ถี่ถ้วนหรือว่านายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเองละค่ะที่ได้ออกมายอมรับถึงความเป็นพวกพ้องเดียวกัน
วันนี้เนี่ยนะ ขอให้ทุกกลุ่มเนี่ยนะมีลักษณะประสานกันโดยเฉพาะระดับแกนนำก่อนนะประสานกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องประสานเปิดเผยด้วยประสานกันลับๆก็ได้
ไม่เท่านั้นในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวทีนิวส์ยังตรวจสอบพบบทความที่ชื่อชาติพิชัยสงครามของรุ่งศิลาซึ่งมีการนำเผยแพร่ตามเว็บไซต์แดงหลายแห่งซึ่งแม้รุ่งศิลาจะไม่มีการใช้คำตรงๆเหมือนกับพวกล้มเจ้าอื่นๆแต่จากวิธีคิดและการเลือกใช้คำว่าโค่นเทวดาซึ่งก็มีลักษณะสอดคล้องกับการ์ตูนคู่มือล้มเจ้าที่สื่อถึงการโค่นล้มเทวดาด้วยเหล่าไพร่ชนชั้นก็น่าเชื่อได้ว่าเจ้าของความคิดนั้นน่าจะมีเจตนาในระดับที่ใกล้เคียงกันไม่มากก็น้อยกับพวกล้มเจ้า ท่านผู้ชมคะจากสิ่งที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นได้นำเสนอไปทั้งหมดนะคะคงไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญมากไปกว่าการย้ำเตือนสติพี่น้องคนไทยด้วยกันให้ได้เข้าใจในภัยร้ายที่กำลังเกาะกินอยู่ในสังคมไทยและก็ร่วมกันเฝ้าระวังปฏิบัติการเชิงรุกของกระบวนการล้มเจ้าที่แฝงตัวอยู่ในหมู่คนเสื้อแดงที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไปสู่ระบอบอื่นๆต่อไป